เรื่องน่ากังวลใจ ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในหลายพื้นที่อย่างรุนแรง โดยเฉพาะในโรงพยาบาลชุมชน รพช และโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป รพศ รพท ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เรามาเจาะลึกสถานการณ์นี้ไปด้วยกันครับ จากการรายงานล่าสุดพบว่ามี ห้าสิบเก้า จังหวัดที่ประสบปัญหาขาดแคลนแพทย์ ในรพช โดยรวมแล้วขาดแคลนถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด คนเลยทีเดียว และที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือมีถึง สิบสอง จังหวัดที่อยู่ในภาวะวิกฤต ระดับสีแดงนั่นหมายความว่าขาดแคลนแพทย์อย่างหนักจนส่งผลกระทบต่อการให้บริการ แล้วจังหวัดไหนบ้างที่ยังพอมีแพทย์เพียงพอ มีเพียง สิบเจ็ด จังหวัดเท่านั้น ที่ยังไม่ประสบปัญหาขาดแคลนแพทย์ในรพช ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่ากังวล แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหาไม่ได้มีแค่ในรพช เท่านั้น รพศ รพทจำนวน ห้าสิบสอง แห่ง ก็ประสบปัญหาขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางใน หก สาขาหลักอีกด้วยรวมแล้วขาดแคลนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนเลยทีเดียว แล้วกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมแนวทางแก้ไขปัญหาไว้สี่ด้านหลักๆ ดังนี้ เพิ่มบุคลากร จัดสรรแพทย์ให้เหมาะสมกับจำนวนเตียงและพื้นที่ขาดแคลน รวมถึงจัดสรรแพทย์เฉพาะทางในรพศ รพท เพิ่มค่าตอบแทน เตรียมงบประมาณราว เก้าสิบแปด ล้านบาท เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้กับแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลนเพื่อสร้างแรงจูงใจ เพิ่มสิทธิประโยชน์ เช่นการให้ทุนเรียนต่อเฉพาะทางและการเลือกพื้นที่ทำงานหลังเรียนจบ ปรับแก้กฎหมาย โดยเฉพาะพรบกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้การบริหารจัดการบุคลากรทางการแพทย์มีประสิทธิภาพมากขึ้น มาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร พื้นที่สีแดง วิกฤตเศร้าขาดแพทย์มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี สิบสอง จังหวัดได้แก่เชียงราย อุตรดิตถ์ หนองคาย กาฬสินธุ์ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สระแก้ว ระยอง สุราษฎร์ธานี พังงา และพัทลุง พื้นที่สีส้ม ขาดแพทย์ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี สิบเจ็ด จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ แพร่ อุดรธานี บึงกาฬ ร้อยเอ็ด ชลบุรี กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ปทุมธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล และสงขลา พื้นที่สีเขียว ขาดแพทย์น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มี สามสิบ จังหวัด ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีเทาสีแดงและสีส้ม สิ่งที่น่าสนใจคือในการประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการเน้นย้ำถึงการดูแลขวัญและกำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะการปรับปรุงค่าตอบแทนและคุณภาพชีวิตของแพทย์ในพื้นที่ห่างไกล คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขวางแผนไว้นี้ จะสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเพิ่มค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์ให้กับแพทย์ในพื้นที่ขาดแคลน มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ